เกษตรกรผู้ปลูกฝ้ายในซินเจียงทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนกำลังเก็บเกี่ยวฝ้ายด้วยเครื่องจักร ซินเจียงเป็นแหล่งผลิตฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดของจีน คิดเป็นสัดส่วนเกือบร้อยละ 90 ของกำลังการผลิตฝ้ายของจีน และร้อยละ 20 ของการผลิตฝ้ายทั่วโลก ในปีนี้คาดว่าจะเก็บเกี่ยวฝ้ายได้ถึง 5 ล้านตัน ในเขตมานัสของเขตปกครองตนเองชางจีหุย มีฝ้ายกว่า 300,000 ไร่ที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วโดยชาวไร่ฝ้ายใช้เครื่องจักรเก็บเกี่ยวฝ้ายแทนแรงงานคน
现在我们种棉花成功到时候实现了全程机械化，
หัวหน้าส่วนปลูกฝ้ายของสหกรณ์ในมานัสบอกว่าที่นี่ประสบความสำเร็จ
通过数字化农业
ด้วยการใช้เครื่องจักรในกระบวนการผลิตทั้งหมด
实现了得到了一定的提升，
ตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวฝ้าย
收入也好了。
นอกจากนี้ก็ยังมีการบูรณาการจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยีการเกษตรดิจิทัล
这种造成这个棉花上
และด้วยเทคนิคใหม่ๆเหล่านี้
改装，你像这样
ทำให้สามารถปรับปรุงคุณภาพและปริมาณของผลผลิตและมีรายได้เพิ่มขึ้นตอนนี้มีผู้ปลูกฝ้ายในซินเจียงมากกว่าร้อยละ
扒的过程。
80 ใช้เครื่องจักรในการปลูกและเก็บเกี่ยวฝ้ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
是啊，你就是上。